แจ้งข่าวด่วน 30 พฤศจิกายน 64 บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 พร้อมรับ 3 เด้งพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะก็มาพบกันในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ค่ะและก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 นะคะการอัปเดตล่าสุดในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะกลุ่มที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรีบฟังด่วนค่ะรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะกลุ่มนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจะต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกันจะลงที่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะพร้อมกับข่าว3เด้งนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนจนนะคะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็เตรียมเฮพรุ่งนี้รับ3เด้งแน่นอนค่ะได้รับอะไรบ้างได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะเคาะแล้วจ้าสำหรับเงื่อนไขล่าสุดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่สรุปเงื่อนไขใหม่ล่าสุดจากมาตรการเยียวยาเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่คาดว่ามีผู้ได้รับสิทธิประมาณ 15 ล้านคนครั้งนี้จะมีการตั้งจุดรับลงทะเบียนเพื่อช่วยให้ประชาชนรายได้น้อยกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ลงทะเบียนโดยตั้งเป้าเปิดให้ลงทะเบียนภายในสิ้นปี
โดย
2564 นี้สำหรับเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็มีแบบฟอร์มออกมาแล้วนะคะก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลักเกณฑ์ของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ รายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน 200,000 บาท ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงิน เช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาท ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่ จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วย มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 1 ไร่ ขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะ ไปที่ธนาคารที่สะดวกก็มีธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทย แสดงบัตรประชาชน กรอกแบบฟอร์ม แจ้งข้อมูลส่วนตัวรายได้ทรัพย์สินและหนี้สินของตน และก็4เก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันการลงทะเบียน และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแบบฟอร์มนะคะพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมดูกันก่อนเลยนะคะ และก็เตรียมข้อมูลกันไว้เพื่อไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ แล้วก็ไปฟังข่าวดีกันต่อเลยนะคะสำหรับ3เด้งนะคะที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เด้งแรกเลยก็คือเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200 ถึง 300 บาทที่ได้กันทุกเดือนนะคะ สามารถไปซื้อของได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะคะ ส่วนเด้งที่2นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ได้เงินค่าเพิ่มเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะสำหรับการเยียวยาล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนละ 200 บาทนาน 6 เดือนนั่นเองค่ะ และล่าสุดเด้งที่ 3 ก็เพิ่งอนุมัติไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะสำหรับการเพิ่มเงินกำลังซื้อให้อีกคนละ 300 บาทนั่นเองนะคะ จาก 200 เพิ่มอีก 300 ก็เป็น 500 บาทนะคะ ซึ่งก็ 3 เด้งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินกันในวันพรุ่งนี้คนละ 700 ถึง 800 บาทนั่นเองค่ะ ก็ได้เพียงอีกเดือนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นั้นนะคะ ทางช่องจะมาแจ้งตามลำดับค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ